ยังบอยเอ็กเดอะคิงครับไม่เอาโทมัสไม่เอาครับอย่าถึงเนื้อถึงตัวผู้ตัดสินนะครับโทมัสไม่เอาครับจบเกมไปแล้วครับอย่าอย่าเข้าถึงตัวผู้ตัดสินนะครับ เริ่มก่อนครับสโมสรกากหมา โทมัสแจกมาที่เมสซี่เอ แตะเทิร์นแตะเทิร์นแตะแล้วแหวกตะลุยโจนทานโดนจับฟาวแล้วไปครับขวาครับโยกปังเรียบร้อยแล้วเบาเย้ย เมสซี่เอวัชบงสุบินท้าตะโขจากอยุธยาทั่วอยุธยาทั่วทั่วเยี่ยงเย้ย เก็บบางพานเยี่ยงโอ้โห ดูครับกิเกอร์วิทยาโนเทียนติดเจ้าเอียวแปะเป็นเท้า ไหลมากิติคุณพาวงสับล็อกเยี่ยงเจเซฟโจแทมกดตาโว ปังเยยเอวแล้วเทกลับมาตรงกลางบางเทินโจหน้าทานมาครับซุปเปอร์ดับเบิลกุตตาโวซ้ายโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห แมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินจี้แล้วเปียกโอ้โห แมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินเบียดมาฉกมาได้เบียดแล้วเทิร์นเบียดแล้วเทิร์นเบียดแล้วเทิร์นเรียกฟาวได้ครับซุปเปอร์ดราก้อนบายบันเองคิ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 งคืนแม่ยิงโอ้โห มีตัวพุ่งขึ้นมาครับเอาครับแมสซี่เอ เจอดึงโอ้โหเคที่ ไปดึงจักริดยิงเย้ยแอบครับซุปเปอร์ดราก้อนหลุดมา แล้วยิงโอ้โห วัชรพงศ์สุบินแมสซี่เอโยกโยกโยกแล้วไปครับแมสซี่เอยิงเย้ยสักรินิมาโคเข้าไปเขตโดนแล้วจะตกเย้ย โดนจับฟาวครับ แอคชั่นจากผู้ตัดสินที่สอง พยัคฆ์นายกจากพัทยาแหวกแล้วบางฟานไปดึงลูกนี้ครับฟาวทันทีครับบายบันเองกุตตะโวยิงเย้ย บางฟานไหลต่อเอแมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินเย้ เรียบร้อย เจอต้องครับเจอทานจากซุปเปอร์ดากอนพาทัวร์พาทัวร์เอเททิ้ง เตียงประคองพอใช้เยี่ยงเย้ยอุตตา ซายยิงก็โหย กุตตะโวปอนเย้ย ไปชาร์จประตูครับ โดนจับฟาวครับสองครับกับตันแอมหักข้อคืนมาที่เมสซี่เอวัชรพงศ์สุบินเย้เรียบร้อย มาที่กุตโตซ้ายปอกใหญ่ มันรับไปหนึ่งใบเหลืองครับสัญญาณมา เคที่ ยิงตีโคกตีคุมเราโทมัสเจอเคที่โทมัสเป็นฟาวเคที่ และหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โห ก็ยินดีกับทีมที่เข้าชิงชนะเลิศครับสโมสรกากหมาเอ็กแจ็คคำเป้า เอ็ก เอส อาร์ ยังบอยเอ็กเดอะคิงครับไม่เอาโทมัสไม่เอาครับอย่าถึงเนื้อถึงตัวผู้ตัดสินนะครับโทมัสไม่เอาครับจบเกมไปแล้วครับอย่าอย่าเข้าถึงตัวผู้ตัดสินนะครับเป็นอันขาดครับ ยินดีกับทีมที่ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอาบิดออกมาบิดออกมาครับโอเคโอ๊ตออกมาโอ๊ตออกมาบิดออกมาไม่เอาโอ๊ตไม่เอาครับไม่เอาต้อง fair play ครับจับไม้จับมือครับเราเพื่อนกันครับเราเพื่อนกันครับแพ้ได้ชนะเป็นครับกีฬาย่อมมีคำว่าแพ้และชนะนะครับนะครับทุกทีมทุกคู่ครับแพ้ได้และชนะเป็นครับก็ต้องถือว่าสโมสรกากหมาครับ X แจ็คคำเป้า X เอส อาร์ ยังบอยคว้าตั๋วใบที่สองเข้าชิงชนะเลิศครับ อาร์อารยนครับ X ซิจิคอนสตักชั่นนะครับ เข้าชิงซีซั่นนี้ครับกับสโมสรกากหมา X แจ็คคำเป้า X เอส อาร์ ยังบอย X The King ส่วน Super Dragon บอยเป็นเอ็กหอมชาบูครับคุณไม่ต้องเสียใจครับชิงที่สามครับกับตะกวนอาบดู X อาร์ดินเก้าเก้าเก้า เอาครับตอนนี้กากหมาแจกเสื้อท่านผู้ชมครับกากหมาแจกเสื้อท่านผู้ชม ปูปูปู